เอาร่มอยู่ไหน สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาแวะชมให้กำลังใจบ้านแปดหลอดครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดภูม่านฟ้าครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สิ่งที่เห็นก็คือเจดีย์นะครับ ด้านบนมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ยิ่งใหญ่สุดๆเลยครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ วันนี้ 15:27 นาทีครับ พาพี่ๆมาชมความงดงามและยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ก่อสร้างกำลังก่อสร้างในพื้นที่ 200 ไร่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่แวะเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ให้ชมความงดงามของสิ่งก่อสร้างที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์วัดภูม่านฟ้าครับ อากาศร้อนมากๆนะครับ บ่าย 3:30นะครับ ร้อนสุดๆเลย ด้านนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดภูม่านฟ้านะครับ ที่ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ นี่เป็นงานแกะสลักหินนะครับ แกะสลักหินนะครับ แต่ละส่วนแต่ละส่วนนี้ก็นำหินมาแกะสลักนะครับ นี่ก็มีการเอาหินมาเทินแล้วก็ข้างบนก็เป็นเจดีย์นะครับ งดงามจริงๆครับ เป็นงานที่พื้นที่ 200 ไร่ครับที่นี่ เป็นพื้นที่ 200 ไร่ที่ใช้สำหรับก่อสร้างนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนครับ แล้วก็อาคารขนาดใหญ่ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ความยาวสักประมาณ 400 เมตรนะครับ แล้วใช้หินศิลาครับ หินศิลามาเทินเป็นโครงสร้างแล้วก็จะแกะสลักครับ น่าจะแกะสลักเป็นแบบนู้นนะครับ นั่นคือ โครงสร้างที่ สร้างขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็รอการแกะสลักครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สวัสดีพี่ๆครับ เป็นโครงการขนาดใหญ่มากอลังการมากๆนะครับ รอ ให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีครับ ก็มีมาทุกวันนะครับ ตอนนี้ ก็มีการ แกะสลักอยู่ทุกส่วนเลยนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆครับ พื้นที่200ไร่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใช้หินนะครับ หินศิลานะครับ มาตั้งซ้อนๆกัน แล้วก็แกะสลักครับ แบบนี้ปราสาทของหลวงปู่หินนะครับ ด้านในก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อลังการมากๆครับ แกะสลักด้วยมือนะครับ งดงามจริงๆครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ งดงามมากครับ พื้นที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อำเภอนางรองนะครับ พื้นที่ในการสร้าง วัดนะครับ เรียกวัดนะครับ ก็ประมาณ200ไร่นะครับ ประมาณ200ไร่นะครับ ตอนนี้ ที่กำลังเห็นอยู่ก็คือสิ่งที่กำลังมีการ ก่อสร้างอยู่นะครับ น่าจะเป็นเรือนปราสาทนะครับ น่าจะเป็นเรือนปราสาทแน่ๆ ความยาวประมาณ400เมตรครับ โอ้เห็นแล้วตะลึงเลยครับ แล้วนักท่องเที่ยวก็ทยอยมากันอยู่นะครับ มาทั้งวันเลยครับ 200ไร่ครับ พื้นที่แห่งนี้ และมีการสร้างโครงสร้างที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ เป็นงานแกะสลักครับ ก็แรงบันดาลใจเกิดจากปราสาท หินพนมรุ้งครับ ปราสาทพิมายนะครับ แล้วก็นำสิ่งต่างๆนะครับ สิ่งดีๆและนำมาประกอบเป็นอยู่ที่นี่ครับนำมาไว้ที่นี่ครับ พื้นที่โอ้โหไม่ใช่น้อยเลยครับ ใหญ่มาก แกะสลักด้วยมือครับทุกส่วนเลย ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ตรงนู้นก็มีการก่อสร้างอยู่นะครับ กำลังทำการแกะสลักอยู่ครับ บริเวณนู้นนะ หลายส่วนเลยแกะสลักอยู่นะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ พื้นที่200ไร่ พี่ๆลองคิดดูว่าถ้าทั้ง200ไร่เนี่ยมีการแกะสลัก เรียบร้อย โครงสร้างการทำประดับตกแต่งเรียบร้อยนะครับ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ พื้นที่200ไร่คงเดินกันเมื่อยเลยทีเดียวครับ ตรงนี้ก็กำลังแกะสลักอยู่นะครับ เอาหิน เอาส่วนต่างๆขึ้นไปประกอบกันนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เนี่ยก็กำลังแกะสลักอยู่นะครับ ช่างกำลังแกะสลักอยู่ เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะครับ งดงามจริงๆครับ ตรงนั้นพี่ๆเขาก็กำลังแกะสลักอยู่นะครับ พื้นที่กว้างใหญ่มาก 200 ไร่อะครับพี่ๆ ตรงนู้นก็เรือน3หลังนะครับ เป็นปราสาท3หลัง ความสูงก็ประมาณ 50 เมตรนะครับ 3หลังเลย นี่ก็เป็น อีกอาคารหนึ่งที่กำลังทำอยู่แกะสลักอยู่นะครับ ใหญ่โตมากๆครับ อลังการสุดๆเลยครับ บอกได้เลยว่า ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ ผมว่า ต้องมาครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ใช้หิน ก้อนใหญ่ๆครับ มาแกะเป็น ลวดลายต่างๆ ตรงนี้ก็กำลังมีการ ตกแต่งสวนอยู่นะครับ พื้นนี้นะ ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละครับ ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำนี้ก็คือหลวงปู่หินครับ หลวงปู่หินที่ผมให้ชมเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ ปราสาทนู้นนะครับ ปราสาทที่เห็น เจดีย์ที่เห็นก็ พระเจดีย์นะครับ ด้านบนก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อยู่ด้านบน นี่กำลังตกแต่งอยู่นะครับ 200 ไร่ครับ ถ้าเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี่โห สุดยอดมากเลยครับพี่ๆ นี่ก็กำลังมีการตกแต่งอยู่นะครับ ตกแต่งอยู่ ส่วนที่เอามาตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูหินที่เขาเอามาแกะสลักนะ ใช้แกะสลักเป็น รูปทรงต่างๆเนี่ย เข้ามาจากไหน เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูนะ ว่าที่เขาแกะสลักแล้วจะเอามาประกอบนะครับ ใหญ่มากครับ 200 ไร่ครับ พื้นที่แห่งนี้นะ 200 ไร่เลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่แวะเข้ามานะครับ กำลังมีการแกะสลักอยู่ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห จะเดินกันยังไงยังไม่รู้เลยนะครับ ไม่ไกลจากนางรองห่างสักประมาณ 10-20 กิโลนะครับ แล้วก็ไปบุรีรัมย์ก็ได้ นะครับ อยู่ในพื้นที่นางรอง เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูหินที่เขากำลังจะแกะสลักกันนะครับ ว่าแกะมาเป็นรูปทรงแล้วเป็นยังไง นี่น่าจะเป็นลูกนิมิตนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นลูกนิมิตไหมเนี่ยครับ ที่เขาแกะสลักหินต่างๆเนี่ยครับกำลังแกะสลักกันอยู่ เป็นรูปเป็นทรงอย่างนี้นะครับ เนี่ย กำลังแกะสลักกันอยู่อย่างนี้ครับ เห็นมีรอยใช่ไหมครับ เห็นมีรอยอยู่ เนี่ยหินเนี่ยครับ เห็นเป็นก้อนๆก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วเอามาแกะสลักครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูหินก้อนหนึ่งที่กำลังแกะสลักอยู่แล้วรอการประกอบนะครับ เนี่ยครับหินก้อนที่ใหญ่ขนาดนี้ครับ เอามาแกะสลักครับ เนี่ยครับ แกะสลักรอประกอบครับ ในแบบนี้ครับ แกะสลักแล้วมาประกอบเนาะ เนี่ยเป็นรอยแกะสลักนะครับ แล้วเอามาประกอบ ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ นี่ แกะสลักแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ ใหญ่มากครับพี่ๆ ของตรงก็ใหญ่มากครับ นี่เป็นเจดีย์นะครับเจดีย์ ด้านบน เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับเดี๋ยวผมพา พี่ๆไปชมกัน มาบุรีรัมย์ ไปชมสนามช้างอารีนา ไปชมปราสาทหินเมืองต่ำไปชมพนมรุ้งนะครับอย่าลืมมาที่นี่นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆครับ วัด ภูม่านฟ้าครับเป็นสำนักสงฆ์นะครับที่กำลังมีการ พัฒนานะครับ ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ เดี๋ยวพาพี่ๆไปชม ด้านบนนะครับปกติเขาให้ถอดรองเท้าแต่ถอดไม่ไหวครับพี่ๆขออนุญาตนะครับ เพราะว่า ร้อนมากครับและพื้นก็เป็น หินนะครับหินอย่างเงี้ยครับ ร้อนมาก ด้านบนเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ใหญ่โตจริงๆเลยครับ ตรงนี้ก็กำลัง จะมีการแกะสลักนะครับ กำลังมีการแกะสลักอยู่ เพราะว่าเอา โครงสร้างเอาหินครับ ขึ้นไปซ้อนซ้อนซ้อน แล้วรอการแกะสลักครับด้านบน ยิ่งใหญ่มากๆครับความยาวของ เรือนอาคารนี้ประมาณ 400 เมตรได้ครับ ส่วนนี้นะประมาณ400 เมตรนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆครับสูงประมาณ50 เมตรได้ครับ ก็เริ่มมีการแกะสลักจากด้านบนลงมาเป็นบางส่วน แล้วก็ในตัวอาคารก็แกะสลักแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่กำลัง นำหินมาประกอบครับ พื้นที่ประมาณ4ไร่5ไร่ครับ ส่วนนี้นะ ส่วนที่กำลังเห็นอยู่นี่ครับ แล้วมีกองหิน ขนาดใหญ่น่าจะเป็น สำหรับ ทำเป็นอาคาร น่าจะเป็นอาคารหลักครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะตรงนั้นนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ รอให้เสร็จก่อนนะครับ เรามาดูว่าจะยิ่งใหญ่และใหญ่โตขนาดไหน พื้นที่200ไร่นี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ ผมเดินอยู่ที่ พระเจดีย์ครับ โอ้ใหญ่โตมากครับ ถ้ามาดูเองกับตานี่ พี่ๆคิดดูแล้วก็คิดดูแล้วกันครับ ว่าเราอยู่ในสถานที่ที่200กว่าไร่อะครับ ใหญ่โตขนาดไหนพี่ๆคิดดู เรือนที่เราเห็นน่ะที่เห็นอยู่ข้างหน้าที่กำลังก่อสร้างอยู่ ความยาวน่าจะเท่ากับสนามฟุตบอลนะครับ ความกว้าง น่าจะสักประมาณ40เมตร50เมตรนะครับของเรือนนะครับอาคารนั้นนะความสูงที่ตอนนี้อยู่น่าจะประมาณ20เมตร นะครับกำลัง สิ่งที่รถเครนขนาดใหญ่ยกขึ้นไปก็หินก้อนหนึ่งพี่ๆคิดดูว่าใช้หินก้อนหนึ่งที่รถเครนยกขึ้นไปอ่ะพี่ๆลองดูนะครับ รถเครนกำลังยกหินก้อนหนึ่งขึ้นไป นะครับ เครนนั้นก็จะสูงเท่าตัวคนละยกขึ้นไปไว้ด้านบนอ่ะพี่ๆลองคิดดูกันว่าใหญ่ขนาดไหน นะครับต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่ยกหินขึ้นไป ประกอบเป็นโครงสร้างแล้วก็แกะสลักครับ ที่สุดนะครับสุดๆจริงๆที่นี่สุดยอดมากๆครับ คนเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไปอยู่ตามจุดต่างๆครับเพราะว่าที่นี่อากาศร้อน นะครับไม่ค่อยมีร่มไม้ อากาศร้อนมาก สวยงามครับ ยิ่งใหญ่มากๆครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยโหที่นี่ผมว่านะ ถ้าเสร็จนะที่นี่ก็คือสถานที่ที่ท่องเที่ยวหลักเลยล่ะ หลักๆเลยแหละไม่แพ้พนมรุ้งไม่แพ้ ปราสาทหินเมืองต่ำไม่แพ้สนามกีฬาช้างอารีนาเลยแหละครับ ที่นี่นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆ สุดๆเลยครับ ใหญ่โตมากๆ สุดๆเลย ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลย นะครับ โอ้โหถ้าเสร็จแล้วนี่อลังการมากๆเลยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ